สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ วันนี้น้าทายพามาตกปลาแต่เช้าเนาะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศ รู้สึกว่าอุณหภูมิสิเป็นแบบปกติล่ะครับ บ่เย็นคือซุมื้อ คิดว่าปลาสิขึ้นกินเลยมาแต่เช้าครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับ ไปครับ น้าทายสิพาไปตกปลา สิหมานบ่หมาน ไปเบิ่งกันอีกครับ ครับพี่น้อง ผมเห็นมันไหลอยู่ฝั่งขวามือครับ ฝั่งขวามือ พี่น้องสังเกตเบิ่งขวามือเด้อครับเด้อ มันสิไล่กัดอยู่ตรงนี้ครับ ขวามือนี่นะครับพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้อง ตัวน้อยครับ ครับ โอ้ พี่น้องครับ แต่กำลังสวยอยู่ครับนี่ อ้าว เบิ่งอีกครับพี่น้อง อีกครับ กัดอีกบ่ ครับพี่น้อง ผมว่ามันปลาสูตรครับ กัดแนวนี่ เป็นแนวนี่ กัดแปลกๆครับพี่น้อง อยู่ครับพี่น้อง อยู่ครับ โอ้ ไซส์เดียวกันครับ อ๋อ ครับพี่น้อง ตื่นสินานแน่ กัดครับ แต่ว่าก็กัดครับ ก็มีตัวอยู่ครับ เอา รับชมต่อๆไปครับพี่น้อง โอ้ย บ่โดนครับพี่น้อง บ่โดนครับ โอ้ สวยครับพี่น้อง สวยครับ แผลเก่าเลยครับ ถ้ากินอีกเทื่อนี้มันตัวที่สามครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับตัวแบบดำๆจังได๋ดอกครับพี่น้อง โอ้ น้ำมันใสบ่ครับ เอาครับ เบิ่งไปเรื่อยครับ เทื่อนี้อีกครับ ใส่ครับพี่น้อง มีสายหยังครับ ข้องครับ เอามาอยู่ครับ มาอยู่ครับ โอ้ ปลาหลุดแล้วบ่ครับ หลุดแล้วบ่จักครับปลา โอ้ ยังครับ ยังครับ โอ้ หลุด โอ้ ปลาหลุดครับพี่น้อง โอ้ โดดใส่เลยครับพี่น้อง อู้ ดำเลยครับ <laughs> ดำครึ่งมึกเลยครับ อู้ เออ เอาครับ ใส่นี่ก็เอาไปเลี้ยงครับ <laughs> เอา ชมอีกครับ ค่ำๆ ครับ เอาครับ เซียนตั้มมาแล้วครับ เอาครับ เซียนตั้มมาแล้วครับ ฮะ เอาให้เบิ่งแหน่ ให้เบิ่งแหน่ เอาครับ น้าตั้มเอาละครับ ปลาช่อนตัวงามเลยครับ โอ้ ครับ เอา ยกให้เบิ่งนะครับ โอ้โห กัดอีปอกว่าซั่นนะตั้มว่า
ครับผม ไม้แรก ไม้แรก
ไม้แรกเลยครับ ตัวสวยงามเลยครับ เอา สิมาอยู่ว่านะตั้มกาว่าวิว
ไม้ก็งามอยู่แล้ว คืออยู่ตีไปเรื่อย มันสิคืออยู่แล้วครับ ตีไปลองเบิ่งเรื่อยก่อน
สวยงามเลยครับ หาสี่หาขีดมีครับ เอา รับชมเรื่อยๆครับพี่น้อง
ครับผม
เซียนตั้มมาแล้วครับ ปล่อยแบบโดนเลยครับ ปลาช่อนแน่ๆ ช่อนเนื้อชะโดเซียน นั่น ช่อนคืออยู่เลิกแท้ คืออยู่ไกลแท้ปลา ปลาโดหรือปลาค่อ ชะโดปอก เอา เซียนตั้มจัดอีกแล้วครับ อ๋อ เซียนตั้มเอาละครับ ใส่ละเซียนตั้ม <laughs> อ๋อ น้าตั้มจัดอีกแล้วครับ
โดปอกครับ
ปลาโดปอกเพิ่นว่า ปลาโดแนวใดปลาโดปอก
นี่ต้องส่วนปอกหนึ่ง ชะโดปอก
โอ้ ชะโดปอก อ๋อ น้าตั้มจัดอีกล่ะ
เอาให้ตากล้องซะตัวนี้
โอ้ย เอาครับ
ครับ ครับ สวยๆ แต้มสอง